Back the Air Force เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตดังกึกก้องสะท้อนทั่วท้องฟ้า เปลวไฟจาก Afterburner สว่างวาบราวกับสายฟ้าที่ฉีกความมืดออกเป็นเส้นยาว เหยี่ยวเหล็กแห่งกองทัพอากาศไทยกำลังทะยานขึ้นเหนือขอบฟ้าอย่างสง่างาม F16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งพลังทางทหาร แต่คือหัวใจขององค์การป้องกันประเทศ และคือภาพแทนของความเร็วความแม่นยำและความแข็งแกร่งที่ทำให้ศัตรูต้องหยุดคิดก่อนจะก้าวข้ามเส้นพรมแดน วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่แท้จริงของ F16 ไทย ตั้งแต่สมรรถนะอันน่าทึ่งราคาที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองไปจนถึงบทบาทสำคัญบนท้องฟ้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้เราจะเข้าสู่โลกแห่งความจริงของเครื่องบินรบที่เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่ได้รับการยกย่องมานานหลายทศวรรษ F16 Fighting Falcon เครื่องบินที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรกลทางการทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังความเร็วและอำนาจการป้องปรามที่ทำให้ประเทศเล็กๆสามารถยืนหยัดทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจได้ในสนามรบสมัยใหม่ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตดังสะท้อนก้องไปทั่วท้องฟ้า เมื่อ F16 ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม เปลวไฟจาก Afterburner แผดเผาอากาศรอบตัวทิ้งร่องรอยควันขาวยาวเป็นทางขณะที่ปีกแหลมคมแหวกสายลมราวกับเหยี่ยวที่พร้อมจะโฉบเหยื่อ เสี้ยววินาทีที่มันลอยตัวเหนือพื้นดิน เราสัมผัสได้ถึงพลังดิบของเทคโนโลยีและความแม่นยำของวิศวกรรมการบินที่รวมเข้าด้วยกัน F16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา มันคือ multirole fighter ที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน และแม้แต่การรบกลางคืนสมรรถนะในการทำความเร็วสูงสุดกว่าแมค 2 หรือราว 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้า ความคล่องตัวของมันเกิดจากโครงสร้างน้ำหนักเบา แบบ Cropped Delta และระบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์กดดันสูงสุด ลองนึกภาพภารกิจกลางคืนที่ขอบฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟจาก cockpit และเสียงวิทยุสื่อสารที่ขาดหายเป็นช่วงช่วง F16 ไทยกำลังเข้าใกล้เป้าหมายในเงามืดอย่างเงียบเชียบ และในเสี้ยววินาทีเดียวจรวด AIM 120 AMRAAM ก็ถูกปล่อยออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียง เสียงระเบิดดังสนั่นสะท้อนข้ามภูเขา แสงไฟสว่างวาบเหมือนฟ้าผ่ากลางเวหา นั่นคือความเหนือกว่าที่คู่ต่อสู้ไม่ทันได้ตั้งตัว สมรรถนะด้านการโจมตีภาคพื้นดินก็ไม่แพ้กัน F16 ไทยสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ระเบิดนำวิถี JDAM ไปจนถึงจรวดมาเวริกที่ออกแบบมาเพื่อทำลายรถถังและสิ่งก่อสร้างหนักๆลองจินตนาการถึงฉากที่เครื่องบินไทยกำลังโฉบลงมาเหนือค่ายทหารข้าศึกที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร จรวดสองลูกถูกปล่อยออกจากปีกเสียงบีดแหลมกรีดอากาศก่อนที่ระเบิดจะกระแทกพื้นและเกิดการระเบิดรุนแรง เปลวเพลิงและควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ภาพนั้นสะท้อนให้เห็นถึงอานุภาพแท้จริงของเครื่องจักรสงครามสมัยใหม่ ของโครงการพัฒนากำลังทางอากาศและภาคพื้นดินรวมกันนั้นสูงถึงหลายแสนล้านบาทตลอดทศวรรษที่ผ่านมา แต่เมื่อเทียบกับความมั่นคงและการยืนหยัดของชาติแล้ว ถือเป็นการลงทุนที่สมเหตุสมผลประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และจำเป็นต้องมีระบบป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งเพื่อรองรับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ อีกประเด็นหนึ่งที่ควรพูดถึงคือการฝึกซ้อมรบผสม ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นหรือประเทศเพื่อนบ้านการซ้อมรบเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ แต่ยังเป็นการทดสอบสมรรถนะของยุทโธปกรณ์ใหม่ที่ถูกจัดหามา การได้เห็นเครื่องบินรบไทยทะยานขึ้นพร้อมกับเครื่องบินพันธมิตร คือภาพที่ยืนยันถึงความก้าวหน้าของกองทัพ ถ้าเรามองลึกไปถึงด้านเศรษฐกิจราคาของยุทโธปกรณ์บางครั้งอาจถูกวิจารณ์ว่าแพงเกินไป แต่หากเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค จะเห็นได้ว่าการลงทุนของไทยยังอยู่ในเกณฑ์ที่สมดุล กองทัพเลือกจัดซื้อเครื่องบินและยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสม ไม่ได้เน้นแต่ความล้ำสมัยที่สุด แต่เน้นความคุ้มค่าและการใช้งานจริงที่ยาวนาน สมรรถนะที่ได้จากการลงทุนเหล่านี้คือความสามารถในการรักษาอธิปไตยทางอากาศและป้องกันชายแดน การที่ทหารไทยสามารถยืนอย่างมั่นใจพร้อมธงชาติในมือคือการบอกโลกว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินเกิดทุกตารางนิ้ว ความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูด แต่เกิดจากการลงทุนและการฝึกฝนที่ต่อเนื่อง ในอนาคตอันใกล้กองทัพอากาศไทยยังมีแผนที่จะจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูงขึ้นกว่าเดิม อาทิระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดการติดตั้งระบบอาวุธที่สามารถโจมตีได้แม่นยำยิ่งขึ้น และการใช้เทคโนโลยีล่องหนเพื่อลดการตรวจจับจากศัตรู ราคาของโครงการเหล่านี้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่จะได้คือการยกระดับกองทัพไทยสู่มาตรฐานใหม่ที่เทียบเท่าระดับโลก ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสมรรถนะและราคาที่แท้จริงของกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือทางบก ทุกการเคลื่อนไหวทุกการลงทุนล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการปกป้องผืนแผ่นดินไทยและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ภาพของทหารที่ยืนเคียงข้างรถหุ้มเกราะและโบกธงชาติไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่คือคำประกาศว่าชาติไทยจะไม่ถอยหลัง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยพลังของกองทัพที่แข็งแกร่ง